คุณมันเป็น ปกติก็
แปดสิบเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำแล้ว
ร้อย
อันอันนี้มัน
ออกมาทีเดียวก็
สูงกว่าร้อยองศานี่ของปลอมหมดใช่ไหม จะพูดบอกเรื่องเรื่องอุณหภูมิไหม
คือก็ ไม่ไม่ไม่ควรจะใช้เป็น cooking แต่ถ้าใช้ของปลอมที่เขาเคลือบ เนื้อในเนี่ยเป็นยูเรียแต่เคลือบให้ใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าเขาพิมพ์พิมพ์ลาย พอพิมพ์ลายปั๊บเขาก็เลยเคลือบอีกรอบหนึ่ง
มันสึกเมื่อไหร่ก็ถึงเนื้อเนื้อข้างในไอ้ตัวไหนก็บอกเรา
ก็อาจจะ ใช่ใช่ค่ะมันมีอันที่น้องก็ทำผิวมันจะเห็นการกร่อนไม่ชัด
แล้วเราแนะนำเขายังไง บางทีเนี่ยครับในเรื่องของราคา ราคากับคุณภาพเนี่ยในบางเรื่องเนี่ยนะครับมันไม่ไปด้วยกันนะครับก็เป็นตัวเลขที่จะให้ดูนะครับส่วน
ภาชนะนี้ก็เท่ากับร้อยสิบสามตัวอย่างไม่ผ่านร้อย
เราก็เลยเก็บตัวอย่างน้ำปลาทั่วประเทศนะครับโดยผมตั้งโจทย์ว่าถ้าผมแยกราคาเป็นสามกลุ่ม น้ำปลาแท้นะครับราคาถูกราคาปานกลางและราคาแพง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวอย่าง จากผู้ผลิตหนึ่งร้อยสิบแปดรายนะครับเป็นน้ำปลาแท้สองร้อยสี่สิบสองตัวอย่าง นะครับเรานึกไม่ถึงครับเพราะไม่ใช่เป็นประเด็นประเด็นของเรานะครับ เป็นน้ำปลา นะครับแท้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับสองร้อยสี่สิบสองตัวอย่างนะครับ ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเนื่องจากกรดกลูตามิกต่อไนโตรเจนต่ำนะครับหรือสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละสามสิบหก ปริมาณไนโตรเจนต่ำกว่าเกณฑ์ร้อยละเก้าจุดหนึ่ง เราเองเนี่ยนะก็มีเรื่องของการใช้ไมโครเวฟ นะครับกันทั่วไป นะครับแล้วก็ บางบางคนก็แถมเอาไปใช้ในการต้มแกงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีการความแตกต่างจากสินค้าเหล่านี้ได้ยาก แม้จะมีฉลากนะครับแต่บางผลิตภัณฑ์ก็ไม่แจ้งชนิดของพลาสติกบอกว่าเป็นเพียงพลาสติกบางผลิตภัณฑ์ยังแจ้งว่าเป็นเมลามีน มีทั้ง